ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซูวันนี้ตรงกับวันที่ 28 เดือนตุลาคม พระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในโคโลสีบทที่ 3 ข้อที่ 13 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงผ่อนหนักผ่อนเบาซึ่งกันและกัน และถ้าแม้ว่าผู้ใดมีเรื่องราวต่อกัน ก็จงยกโทษให้กันและกัน องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงโปรดยกโทษให้ท่านฉันใด ท่านจงกระทำอย่างนั้นเหมือนกัน และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน อิสยาห์บทที่ 61 ข้อที่ 10 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ข้าพระเจ้าจะเปรมปรีอย่างยิ่งในพระเจ้า จิตใจของข้าพระเจ้าจะลิงโลดในพระเจ้าของข้าพระเจ้า เพราะพระองค์ได้ทรงสวมข้าพระเจ้าด้วยเสื้อผ้าแห่งความรอดพระองค์ทรงคลุมข้าพระเจ้าด้วยเสื้อแห่งความชอบธรรม อย่างเจ้าบ่าวประดับตัวด้วยพวงมาลัย และอย่างเจ้าสาวตกแต่งด้วยเพชรนิลจินดา และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน เอเฟซัสบทที่ 1 ข้อที่ 7 ถึงข้อที่ 8 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ในพระเยซูนั้นเราได้รับการไถ่บาปโดยพระโลหิตของพระองค์คือได้รับการอภัยโทษบาปของเราโดยพระกรุณาอันอุดมของพระองค์ ซึ่งได้ทรงประทานแก่เราอย่างเหลือล้น ให้มีปัญญาสุขุมและมีความเข้าใจ และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน โรมบทที่ 5 ข้อที่ 5 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า และความหวังใจมิได้ทำให้เกิดความเสียใจเพราะผิดหวัง เพราะเหตุว่าความรักของพระเจ้าได้หลั่งเข้าสู่จิตใจของเราโดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งพระองค์ได้ประทานให้แก่เราแล้ว อาเมน ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ในโลกนี้เจ้าจะพบความอยุติธรรมเสมอ มนุษย์จะทำร้ายเจ้าด้วยคำพูดหรือการกระทำต่างๆ แม้ว่าเจ้าไม่สมควรได้รับ แต่เมื่อใดที่มีคนทำไม่ดีกับเจ้า จงมองว่านี่เป็นโอกาสอันดีที่เจ้าจะเติบโตในพระคุณ ลองท้าทายตัวเองดูว่า เจ้าจะสามารถให้อภัยเขาได้เร็วแค่ไหน อย่าให้ใจของเจ้าเดือดร้อน เพราะต้องการแก้ไขความเข้าใจผิดใดๆเลย แต่จงให้ใจของเจ้าจดจ่ออยู่ที่เรา แทนการหมกมุ่นอยู่กับความคิดเห็นของคนอื่นที่มีต่อเจ้า เพราะท้ายที่สุดแล้วความคิดเห็นของเราต่างหากที่สำคัญที่สุด ในขณะที่เจ้าจดจ่ออยู่ที่เรา จงจำไว้ว่า เราได้สวมเจ้าไว้ด้วยความชอบธรรมและความบริสุทธิ์ของเราในสายตาของเราเจ้าแต่งกายด้วยเสื้อคลุมอันสง่างามซึ่งเราได้แลกมาด้วยโลหิตของเราสิ่งนี้ก็ไม่ใช่เรื่องของความยุติธรรมเช่นกัน แต่มันคือของขวัญที่เราตั้งใจมอบให้เจ้าเมื่อเจ้าถูกรังแกอย่างไม่ยุติธรรม จงจำไว้ว่าวิถีของเราที่มีต่อเจ้านั้นดียิ่งกว่าความยุติธรรมมากมายนักวิถีของเราเป็นสันติสุขและความรักซึ่งได้หลั่งเข้าสู่จิตใจของเจ้าซึ่งได้หลั่งเข้าสู่จิตใจของเจ้าโดยทางพระวิญญาณของเราอาเมนก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่านขอพระเจ้าอวยพระพรครับสวัสดีครับ
มีเพียงผู้เดียวที่รู้ใจ คุณ คุณ จะตอบรักนั้น หรือเปล่า รักของพระองค์มันคงแน่ นอน เพียงคุณเปิดใจให้ พระองค์ ถ้า คุณคิดรัก ควรคำ